สวัสดีนะจ๊ะวันนี้ก็ โอ้ยนะครับ จิ้มจุ่มเหรอสุกี้ร้อนๆเนาะอากาศร้อนๆ อืม เห็ดเข็ม อืม เป่ากันนะ อืม อืม หอมใบโหระพา อืม มีเต้าหู้ด้วยนะไหนเต้าหู้นะ
ไหนแบบอืม
อืม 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 ชิ้นนะครับลูกชิ้นเต้าหู้อืม เดี๋ยวใส่หมูลงไปจุ่มๆนะ อืม อืม อืม
เลิศ
เลิศมา
เลิศมาก
เห็ดเห็ดเข็ม อืม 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 อีกสักคำเนาะ
<laughs> ลูกชิ้น
คีบลูกชิ้นเนาะ รู้สึกว่าคีบไม่ขึ้นนะ ลูกชิ้นจัมโบ้ ราดซอส อืม ร้อนร้อน ขออีกสักคำเนาะ ขอเป็นเส้นนะ เขาบอกว่าเส้นยี่ห้อนี้เหนียวหนึบเราต้องลองนะเห็นไหมโอ้ยเส้นเหนียวหนึบ
อุ้ยเลิศ
เห็นไหม เส้นนี้เหนียวหนึบเห็นไหมเขาบอกเขาบอกเส้นนี้เหนียวหนึบ อืมโอเคนะครับ สุกี้ เดี๋ยว โซยท่านผู้ชมมันอ่ะอืม โอเคนะครับลาไปก่อนนะจ๊ะสุกี้รอบนี้